สวัสดีทุกคน วันนี้แอนจะมารอรับบ้านน๊อคดาวน์นะคะ ซึ่งกำลังเดินทางมาถึงค่ะ รถขนบ้านน๊อคดาวน์กำลังมาส่งค่ะ ปัญหาคือตอนนี้เอาเข้ารั้วบ้านไม่ได้นะคะ ทุบไปแล้วหนึ่งเสา แต่ว่าก็ยังเลี้ยวเข้าไม่ได้ ตอนนี้บ้านเข้าไม่ได้นะคะ ต้องเอารถไถมาเกรดตรงไถตรงทุ่งนาตรงนาใช่ไหมเขาเรียกตรงนาใช่ไหม ค่ะ เพื่อที่จะให้รถ slope ลงไปได้ เพื่อแล้วก็จะได้เอาเข้ามา พอเกรดดินเสร็จก็มีปัญหานะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามมีสายไฟ ซึ่งสายไฟมันต่ำมาก มันไม่พ้นตัวบ้านอีกนะคะ ค่ะ ต้องเอาไม้มายันสายไฟขึ้น และตรงโน้นด้วย โอ้ยลองดูสายไฟขึ้นข้างบนละ เนี่ยฝั่งนี้ค้ำไว้ โอ้ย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 
มาดันมาสายรั่วอยู่ มีเทปไหม ได้ไหม มีเทปไหมมีเทปพันสายไหม เอามาพันก่อน สายรั่ว
ในที่สุดก็เอารถเครนเข้ามาในบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็คือ ปูนที่เตรียมพื้นไว้นะคะ ที่เทปูนไว้เตรียมไว้ ตอนนี้กลับรถใหม่นะคะ เพราะว่าหันด้านผิดค่ะ ด้านหน้าเราจะเอามาตรงสระน้ำนะคะ
ถอยถอย ตรงตรง
Aber ich kann man den Fahrer raus.
เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้ย
ถอยไหมมันเรียบกว่านี้ มันเรียบกว่านี้
แล้วก็คือตอนนี้ก็คือเตรียมขั้นตอนเพื่อที่จะเอาบ้านลงนะคะ ก็วัดขนาดให้พอดีกับตัวบ้านค่ะ
8 เมตรบ้าน6 เมตรเท่าไหร่
8 เมตร 8 เมตร
8 เมตร 10แบบเหลือไว้ข้างละเมตรห้า เจ้าย่านมันเสียเปรียบ
มันบ่ไปแล้ว
เฮ้ย คำไปว่าคำหีเมียเลยคำคอย
ยกรถเครนยกแล้ว
ข้านั่นออก นอนแล้วเนี่ย
รถเคนด้วย
เอาเลย เอาพี่เต้ยแยกไปเลยพี่เต้ย
พ่อรถเคนยกบ้าน
ไป
บ้านเอาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือ ซ่อมพื้นแล้วก็เก็บงานข้างในค่ะ
ตรงนี้เรียกตกแต่งให้ ถ้า
ตอนนี้ช่างก็เริ่มเก็บงานนะคะ เก็บสีแล้วก็ เดินสายไฟแล้วก็เก็บความเรียบร้อยของงานนะคะ ตรงจุดบกพร่องตรงหลังคาที่มีจุดบกพร่อง ช่างเขาก็จะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ ในที่สุดบ้านก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูข้างในกันค่ะ นี่คือบ้านพร้อมใช้งานนะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้นะคะ แอนก็จะทำเป็นออฟฟิศเล็กๆของแอนค่ะ นี่นะคะเป็นโซนของออฟฟิศค่ะ คือเนื้อที่ของบ้านน๊อคดาวน์หลังนี้ก็คือกระทัดรัดมากนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับทำออฟฟิศเล็กๆของแอน ตู้คอน sumer เขาก็มีให้ พร้อมแอร์1ตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในห้องน้ำกัน โอ้ห้องน้ำก็กว้างนะคะ มีพัดลมดูดอากาศ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีห้องน้ำ มีราวตากผ้า ติดกระจกเล็กๆไว้ด้วย โอเคค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ แอนจะลาไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ